6 สิ่งพื้นฐานด้านการเงินของคนสวิตเซอร์แลนด์นะฮะมีอะไรบ้างลองมาฟังดูนะครับ 1 ครับ สอนให้ประหยัดเวลาครับมากกว่าที่จะประหยัดเงินครับ 2 สอนให้วางแผนการเงินไปพร้อมกับอาชีพในอนาคตครับ 3 สอนเรื่องการใช้เงินเมื่อต้องมีความรักครับ สอนให้ลูกซื้อของที่คุ้มค่าที่สุดนะฮะไม่ใช่ซื้อของที่ถูกที่สุดนะครับ และข้อที่ 5 ครับ รู้จักออมเงินเป็นสิ่งที่ดีครับ และการลงทุนเป็นสิ่งที่สร้างกำไรครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 สอนให้ตั้งเป้าหมายครับ แต่ไม่บังคับให้ออมเงินนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสวิตไม่สอนลูกให้ออมเงินครับ แต่เป็นประเทศที่รวยติดอันดับโลกครับ